สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPawRawPawนะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ เจ้าตัว Xbox Wireless Controller กับ ตัว Joystick Third Party ของ GameSir นะครับ เจ้าตัว GameSir จี โฟร์ Pro นะครับ ตัวนี้ที่เคยรีวิวไปแล้วเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว เรามาดูกันครับว่าณพศนี้ ควรจะเลือกตัวไหน สำหรับผมนะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาดูภายนอกก่อนนะครับ ว่าภายนอกของ เจ้าสองตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง ของ Xbox นะครับ ก็จะ ประกอบไปด้วย ปุ่มต่างๆ แล้วก็ตัวคันโยกสองจุด ตามมาตรฐานของเขาครับ ง่ายต่อการเชื่อมต่อแบบบลูทูธหรือจะเสียบ สาย ยู เอส บี Type C ตรงนี้ก็ได้ ในการเล่นกับตัว พี ซี ของท่าน หรือโน้ตบุ๊กของท่าน รวมไปถึงกับตัว เครื่องเล่น Xbox ต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเสียบสายเนี่ยคุณก็จะใช้ตัว ตรงนี้ รูหูฟังได้ด้วย นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้สำหรับเจ้าตัว Xbox Wireless Controller ตัวนี้นะครับ ก็คือ ต้องใส่ถ่าน ซึ่งเขาก็ เขาก็แถมถ่าน ตัวนี้ครับ Duracell มาให้สองตัว ซึ่งน่าจะเป็นพันธมิตรกันเลยทำให้อุปกรณ์ของ Microsoft จำเป็นจะต้องมี การใส่ถ่านเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถแก้เกมในส่วนของผู้บริโภคได้เองเพื่อไม่ให้เกิดขยะได้ด้วยการ ไปใช้ถ่านชาร์จครับ Panasonic รุ่น Eneloop Pro นะครับ ก็คือจะสามารถบรรจุไฟได้ถึงก้อนละ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถ้าใช้ตัวนี้ ก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ถ่าน สอง เอ ปกติที่เขาแถมมา หมดไปแล้วครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ในกล่องก็มีตัวนี้ที่แถม ในถ้าจะซื้อในกล่องของ Microsoft ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่คุณได้รับ แล้วก็ เป็น ถ่าน มาคู่กันเท่านั้นไม่มีอะไร นะครับ มาถึงเจ้าตัว Third Party ที่ผมหยิบมาเปรียบเทียบและผมใช้งานจริงมากว่า สอง ปีนั่นก็คือตัวนี้ ตัวนี้ของ GameSir รุ่น จี โฟร์ Pro เนี่ยนะครับ มันเป็นข้อดีคือมันนอกจากจะใช้ เล่นกับ Xbox ได้แล้ว คุณสามารถใช้เล่นกับ มือถือได้ด้วยด้วยการเปิดอย่างนี้ ปุ๊บเอามือถือคุณมาเสียบ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อบลูทูธเอา ใช้กับ Nintendo Switch ได้ด้วย ซึ่งคุณก็สามารถอ่านคู่มือของเขาได้นะครับ จริงๆก็ work ในการเล่นแบบนั้นอยู่เหมือนกัน แต่รุ่นนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้ถ่านครับ สามารถชาร์จ ยู เอส บี Type C ตรงนี้ได้เลย ตัวนี้สามารถ ต่อได้สี่อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS Xbox หรือว่าตัว Switch ตัวนี้ถือว่าครบครันไม่สร้างขยะเพิ่มเติม ถามว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้มา ทำไมถึงใช้ Xbox มา เนื่องจากว่าหลักๆเนี่ยผมเล่นเกมผ่านโน้ตบุ๊กเนาะ แล้วก็มันสามารถใช้ของ Xbox ได้ ทีนี้ตัวนี้ใช้ไปใช้มาเหมือนแบตเตอรี่ข้างในครับ ชาร์จเรื่อยๆมันก็เสื่อม แล้วพอเสื่อมมันทำให้ชาร์จไม่ได้ พอชาร์จไม่ได้มันก็เล่นไม่ได้ ไม่ได้ต่อสายตรงก็ไม่สามารถช่วยให้คุณ เล่นได้ มันก็เลยต้องแทนที่ด้วย ตัวใหม่ ซึ่งตอนจะซื้อผมชั่งใจอยู่ครับว่าผมจะซื้อแบบเดิมดีหรือว่าผมจะซื้อแบบ เฉพาะทางไปเลย ก็ผมก็เลยกลับมานึกถึงณวันที่ ผมเล่นเกมนี้ผมเล่นผ่าน ผมก็เล่นผ่านเจ้าตัวโน้ตบุ๊กอย่างเดียว ผมไม่ได้เล่นผ่านสวิตช์ผมจอยสวิตช์ตัวเดียวก็พอแล้วพอสุดท้ายก็เล่นคนเดียว เพราะฉะนั้นการเล่นเกมของผมก็เลย เฉพาะเจาะจงมากขึ้น มันเลยทำให้ผมไม่เลือกจะซื้อ Third Party มาใช้อีก แล้วก็ยอมเสียเงินที่แพงขึ้นมาใช้ตัว ของ Xbox Controller ไปเลยทีเดียว ถามว่ารู้สึก แตกต่างกันไหม แตกต่างครับ ถ้าดูดีๆครับ ด้านข้างครับ การจับถือของด้านข้างนะครับ ตัว GameSir จะมีความหนาอยู่หน่อยหนึ่ง เวลาจับมันจะ ต้องใช้หนา ใช้การกดที่หนามาก อุ้งมือต้องเกร็งกับมันเนี่ย ส่วนของ Xbox เนี่ยจะบางกว่า เนี่ย ไม่รู้จะเห็นชัดไหม แต่แต่ถ้าที่ผมจับเนี่ยคือ ตัว Xbox Controller จะเพรียวกว่าสำหรับคนมือเล็กน่าจะได้เปรียบ น่าจะรู้สึกดีกว่าจากอันนี้ อันนี้นอกจากเนื่องจากมันมีแบตเตอรี่ในตัวครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเยอะแยะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะหนาเป็นพิเศษ หนัก อันนี้เบากว่า ข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือ ปุ่มข้างหลังครับ ที่ดูเข้าใจง่ายครับ ตรงนี้มันจะเขียน ของมันว่า อาร์ ที ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ อาร์ บี ถูกไหมครับ แอล บี แอล ที มันจะเขียนเฉพาะรุ่นของมันเลยครับว่าปุ่มปุ่มนี้มันคืออะไร แต่ในส่วนของ GameSir ด้วยเขา ด้วยความที่เขาใช้ได้หลายอุปกรณ์เขาจะใช้เป็น แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เพราะฉะนั้นเวลาคนเล่นในเกมของ ที่ทำมาสำหรับ Xbox โดยตรง มันก็จะเขาจะอาจจะงงว่า อาร์ ที แอล ที มันคืออะไรนะ เพราะปุ่มข้างหลังมันคือ แอล หนึ่ง แอล สอง ถูกไหมครับ ก็ต้องไปจำทีหนึ่งตอนเล่นแรกๆแล้วเลยสักพักมันก็จะชินเองสรุปก็คืออันนี้มันจะตรงตรงรุ่นกว่าเล่นง่ายกว่า แล้วก็ตรงนี้ครับอีกจุดหนึ่ง แม้ว่ามันจะเรียงสอน X Y A B มาอยู่ตรงนี้นะครับคือมันอยู่แล้วเหมือนกันสองตัว แต่ว่าตัวนี้จะมีไกด์สีมาให้นะครับ ว่าจริงๆแล้วจุดเล็กๆเนี่ยครับ มันจะสีอะไรแต่ส่วนรุ่นบางรุ่นแค่สีดำหรือสีขาวมันจะมีสีที่ปุ่มเลยว่าปุ่มนี้มันสีอะไร อย่างเช่น ปุ่ม B สีแดง ปุ่ม Y สีเหลืองอะไรเงี้ยครับ นะครับ ส่วนอันนี้มันไม่มี เวลาเล่นก็จะยากหน่อย แต่ก็ยากที่แรกๆครับเวลาคนเล่นเกมจริงแล้วก็ปรับตัวได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เห็นใน physical แต่ใน feeling ในการจับถือ ของเกมเซอร์ที่รู้สึกมาโดยตลอดนะครับ มันก็จะเป็น นี่ครับ ปุ่ม ถ้าเป็นปุ่มของ Xbox ก็จะเป็น แอล บี อาร์ บี สองปุ่มนี้ จะแข็งมาก กับตัวนี้ยังแข็งเลยไม่ได้เล่นอะไร แต่ก็ ตอนเล่นเกมมันจะ รู้สึก แรกๆพอปรับตัวได้มันก็จะชินไปเองครับ แต่ว่าพอ พอมาเทียบกับตัว Xbox Controller ตัวนี้แล้ว ความรู้สึกในการจับมันต่างกันเยอะครับ ของ Xbox มันมีความนุ่มนวลมากกว่า มันจะมีความ smooth ยิ่งเพราะการสั่นของ กับตัวนี้ครับเวลาเล่นเกมก็ smooth เหมือนกัน ตัวนี้จะ smooth กว่า ก็ยังว่านะของแพงกว่า ก็มาสรุปกันว่านะครับ ถ้าสมมติว่าคนที่มีงบประมาณจำกัด ไม่อยากสร้างขยะ ไม่อยากใช้แบตเตอรี่ ชาร์จ หรือว่าซื้อแบตเพิ่ม เล่นตัวนี้ได้ครับ แต่ว่าคุณจะต้องทนในข้อจำกัดบางอย่าง มือคุณเล็ก คุณอาจจะเล่นไม่ถนัดก็ได้ แต่ด้วยความเป็นยางมันก็จับถือได้ถนัดดีนะครับ ความปุ่มแข็งทำได้ไหมจับทำได้ได้รับได้ไหม ถ้ารับได้ก็ใช้ตัวนี้ไป แต่ถ้าถึงว่าคุณ มีงบประมาณประมาณหนึ่ง สมเซซะว่า คุณซื้อตัวนี้ใช่ไหม สองอ่าในตลาดในท้องตลาดประมาณสองพันหก ถ้ามีบิลในอินเทอร์เน็ตก็อาจจะสองพันหรือพันเจ็ดอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่ช่วง คุณมีแบตเตอรี่ คุณซื้อที่ชาร์จแบตครบเซ็ตเลยประมาณ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ชาร์จไปใช้ไปชาร์จไปเล่นไป ผมก็ว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน แต่ ถ้าจะให้แนะนำณวันนี้ในการเล่นเกมแล้วรู้สึกดีกับมันที่สุดนะครับ ผมก็เลือกตัวนี้ แต่ถ้าสมมติผมมีหลาย device ผมซื้อตัวนี้ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเลือก จอยสติ๊กอยู่นะครับว่า อันไหนมัน น่าจะเหมาะกับคุณ ถ้า มีงบไม่เยอะ ประหยัดไปก่อนก็ได้ พอคุณเล่นจนชินจนโตคุณหารายได้เพิ่มในด้านอื่นๆ คุณอาจจะมาซื้อตัวนี้มาทีหลังก็ได้ครับ เพราะบางทีจอยมันก็ไม่ได้อยู่กับเรานานขนาดนั้น ยิ่งคนเล่นเกมบ่อยๆอย่างเจ้าตัวนี้ถ้ามันชาร์จ ถ้ามันแบตหมดเนี่ยมันมีไฟบอก มันจะมีบอกตรงนี้ของแบตคุณเหลือเท่าไหร่ มันจะเป็นไฟกระพริบนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะหาอุปกรณ์มาใช้กันกับ การสร้างความบันเทิงในวันหยุดของคุณนะครับ แล้วก็ความรีแลกซ์ในการทำงาน การความรีแลกซ์ในการทำงานเนี่ยมันก็น่าจะสำคัญนะครับ ก็ซื้อได้ซื้อครับ ซื้อไม่ได้ก็ก็ซื้อที่ดีที่สุด ซื้อที่ถูกที่สุด รอดีลได้ก็รอไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ใคร ชอบก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรดีมาอัปเดตให้กันอีกนะครับรบกวน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ